นี่คือ 3 เคล็ดลับการสั่งจิตแบบง่ายครับที่คุณสามารถพลิกเอาทุกอย่างมาได้ในแบบที่คุณต้องการครับข้อที่1ฮะคือนับความสำเร็จหรือความรวยวันนี้ว่าคุณทำอะไรสำเร็จบ้าง อย่างยกตัวอย่างว่าคุณสั่งแกร็บทีเนี่ยคุณทิปแค่ประมาณสัก 10-20 บาท คุณทำบุญเป็นหลัก 20 บาทเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณจนฮะแต่มันเป็นหลักฐานความประจักษ์ว่าคุณมีเงินเหลือเฟือนี่ที่คุณจะสามารถให้ทิปกับคนขับแกร็บคุณสามารถให้ทิปกับทางเรื่องที่ทำบุญได้ฮะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสร้าง feeling ฮะว่าการที่คุณหยอดเงินทำบุญ 1 บาท คุณหยอดเงินทำบุญ 100 บาทเนี่ยเป็น feeling ของคนรวยนะฮะคนประสบความสำเร็จครับและให้คุณนับความสำเร็จในแต่ละวันด้วยครับอย่างแต่ละวันเนี่ยคุณทำอะไร 10 อย่างเนี่ยคุณอาจจะทำเจ๊งสัก 7 อย่างก็ช่างมัน แต่อะไรถ้าเกิดคุณสำเร็จ 3 อย่างเนี่ยให้คุณจำเฉพาะความสำเร็จ 3 อย่างในวันนี้ครับอันที่2ฮะก็คือ make your perfect day ฮะก็คือให้คุณสร้างภาพขึ้นมาในหัวครับว่าวันนี้คุณตื่นมาตอนเช้าเนี่ยวันที่ perfect ของคุณวันนี้ของคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงตั้งแต่เช้าจนถึงคุณนอนหลับเลยฮะคือให้สร้าง feeling ของความสำเร็จขึ้นมาเพราะว่าสมองเราเนี่ยแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงอันไหนเป็นเรื่องของเรียกว่าเป็นจินตนาการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสร้าง feeling ความสำเร็จขึ้นมาแล้วคุณอิ่มเอิบความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยสมองจะเชื่อฮะและทำให้วันนั้นของคุณเนี่ยเป็นวันที่ perfect เป็นวันที่สำเร็จจริงๆฮะแล้วข้อที่3เนี่ยสำคัญมากเลยนะก็คือการขอบคุณฮะเพราะว่าการขอบคุณเนี่ยเป็นการที่คุณแสดงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วครับฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณขอบคุณเนี่ยนะมันคุณจะเป็นการสร้างให้ใจคุณรู้สึกเชื่อว่าเอ้ยสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วนะสร้าง evidence สร้างหลักฐานสร้างอะไรเล็กๆน้อยๆว่าเอ้ยเนี่ยความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจงขอบคุณครับมันจะมีหลักฐานเกิดขึ้นฮะเมื่อมีหลักฐานเกิดขึ้นเนี่ยความเชื่อคุณก็เกิดขึ้น เมื่อความเชื่อคุณเกิดขึ้นเนี่ยคุณก็จะมีอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่ขอบคุณขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นให้ขอบคุณในแต่ละวันฮะหากคุณสนใจเนื้อหาสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและคุณสามารถกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ครับและทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ